สวัสดีครับทุกคนพบกับผมกรณ์เช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ วันนี้เป็นอากาศที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าตอนขึ้นมานะครับฝนตกตลอดทางเลยนะครับ พอขับรถมาสักระยะหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าฝนก็หยุดตกนะครับ นี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ คนก็ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับผม จริงๆแล้วอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ตอนช่วงโควิดที่แล้วนะครับ
Okay.
ก็ปิดประตูเขาใหญ่นะครับ ซึ่งถือว่าธรรมชาติได้คืนกลับไปสู่โหมดภาวะปกตินะครับ หลังจากที่ โควิดเสร็จนะครับ ก็ได้มีการเปิด ซึ่งเปิดมาเมื่อประมาณ 1 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ คนก็ค่อนข้างเยอะ ตอนนี้ผมวันที่ 29 นะครับ ถือว่า เปิดมาได้ประมาณเกือบ 1 เดือนแล้วนะครับผมกับ เขาใหญ่นะครับ ผมเองก็ขึ้นมาดูนะครับ ก็มีแพลนนะครับไป 2 ที่คือผาเดียวดายแล้วก็ผาตรอมใจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า สถานที่ดังกล่าวนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นไปนะครับ เราก็ต้องมาแวะดื่มน้ำนะครับผมก่อนเดินทางนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเดินทางไปที่เขาใหญ่กันนะครับ ทุกคนนะครับ
Okay.
สามารถที่จะคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ว่า
Okay.
เราจะไปที่ไหนกันนะครับ ผมเองก็ ถ้าสมมุติว่าไปได้นะครับ ก็จะไปตามที่ทุกคน อยากให้ไปนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่อง Go Went By Korn นะครับ มี 2 ช่องทางก็คือช่องทางของ YouTube นะครับ ช่อง Go Went By Korn แล้วก็เพจ Facebook นะครับ Go Went By Korn เช่นกันนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอครั้งถัดไปนะครับ แล้วก็ ไม่พลาดคลิปในครั้งถัดไปนะครับ สัปดาห์หน้าหรือวันหยุดข้างหน้าเราจะไปเที่ยวไหนกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันเลยนะครับ
ครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอครั้งถัดไปด้วยนะครับ
และที่นี่ก็คือเป็นแหล่งอีกแหล่งหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเป็นแหล่งบริการนักท่องเที่ยว โดยจะมีจุดรวมอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มนะครับ โดยจะมีร้านกาแฟที่เขาใหญ่นะครับผม บริเวณดังกล่าวนี้ก็จะร่มรื่นนะครับ เพราะว่ามีต้นไทรนะครับ แล้วก็มีประกอบกับสายน้ำลำคลองนะครับ ตรงบริเวณนี้ซึ่งเหมาะกับการที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจเลยทีเดียวครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึง ผาตรอมใจ นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งวันนี้หมอกลงเยอะมากนะครับผมเพราะว่าฝนตกแต่ว่ากลิ่นที่ หอมมากนั่นก็คือไข่เจียวครับผมตอนนี้ เต็มไปด้วยกลิ่นไข่เจียวนะครับผมก็ ทำให้เรารู้สึกหิวข้าวขึ้นมานะครับผม เขาบอกว่าที่นี่นะครับเป็นจุดสูงสุดนะครับของภาคกลางนะครับ ซึ่งก็คือเขาเขียวนะครับผมที่นี่นะครับ ตอนแรกว่าจะแวะผาเดียวดายก่อนนะครับปรากฏว่าเขาบอกว่าปิดฟื้นฟู นะครับเปิดวันที่30กันยายนนะครับก็มาได้ถึงแค่ผาตรอมใจนะครับบริเวณนี้ บรรยากาศที่นี่เย็นมากเลยนะครับวันนี้ ซึ่งหมอกก็ลงนะครับเนื่องจากฝนตกนะครับผม คนก็เยอะมากเลยนะครับทุกคน กินไข่เจียวตลบอบอวนนะครับทุกคนตอนนี้รู้สึกหิวข้าวมากเลยนะครับเพราะว่ากินไข่เจียวนะครับ กับบรรยากาศหมอกลงแล้วก็กินไข่เจียวตลบอบอวนนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอครั้งถัดไปด้วยนะครับ